สามสูตรเด็ดในการหาตนบน TikTok กราบสวัสดีครับผมครูอิ๊ดดี้ Mastery of TikTok วันนี้มาเจอกันอีกแล้วในกับหัวข้อเด็ดๆ หัวข้อคีย์แพงๆ ที่จะทำให้ทุกคนนั้นเก่งดังใน TikTok ชื่อหัวข้อก็คือว่าเราจะหาตัวตนยังไงใน TikTok นะครับอ่ะใครที่เข้ามาแล้ว
ชื่อหัวข้อก็คือว่าเราจะหาตัวตนยังไง
โอเคเสียงชัดนะ ใน Facebook ส่วนตัว ขออนุญาตเข้าไปที่ TikTok สวัสดีท่านผู้ชมสองคนฮะเข้ามาแล้วสวัสดีครับแม่ปุ้ยครับผม
TikTok สวัสดีท่านผู้ชมสองคนฮะเข้ามาแล้วสวัสดีครับแม่ปุ้ยครับผม
เสียงชัดไหมครับทุกคน
สวัสดีท่านผู้ชมสองคนฮะ
ชัดไหมครับ ภาพชัดพิมพ์ชัดให้ผมหน่อยนะ นะทาง Facebook ปะ ชัดจ้าลูกจัดไป
ภาพชัดพิมพ์ชัด
วันนี้ไลฟ์ได้แล้วทุกคนพาด สุดยอดอีหลี <laughs> สวัสดีคนใหม่ทุกคนด้วยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวภูเขาไปเที่ยวภูเขานะ เบิ่งว่าเอ้าภูเขาก็มีน้ำบอกว่าครูอิ๊ดดี้นะฮะพาทุกคนไปเที่ยวภูเขานะซัดจาลูกจัดไปนะมาทุกคนฝากแชร์เลยใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะฮะเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหม ลืมเอาอันนี้ออกต้องเอาโบดิ ขออนุญาตนะฮะปรับพ็อป <laughs> นะฮะปรับพ็อปเลยนะปรับพ็อปเลย นะฮะเดี๋ยว โอเคฮะใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์กันเลยนะทุกคน วันนี้เราจะหาตัวตนของเรายังไงให้เจอใน TikTok สวัสดีน้องหนูอ่อนเข้ามาแล้ว วันนี้คนไลค์เยอะมากนะบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผละไลหลายหลายพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ท่านได้ไลค์ให้ฟ้าออกมาไลฟ์สดเด้อ เพราะเราจะถูกแย่งลูกตาคนสวัสดีครับน้องแนนพี่แนนมาแล้วอ่าว่าไงครับน้องออนมาแล้วฝากแชร์กดใจกดไลค์สวัสดีค่ะมาฟังครั้งแรกพี่ปาจากตรังนะฮะเข้าใจแล้วจ้าแม่ปุ้ยบอกนะฮะใครที่ยังไม่ได้ออกมาไลฟ์รีบออกมาไลฟ์สดสวัสดีครับพี่หนึ่งมาแล้วเหมือนเดิมฮะช่วงท้ายไลฟ์มีอะไรอ่ะมีแจ็คพอต มีโบนัสมีโบนัสครับผมอ่ะมีให้กับนักเรียนทุกๆคนนะที่ใครเข้ามาแล้วมีข่าวดี นะครับเดินขออนุญาตปรับนึง แช่แล้วจ้าหลวงคู่ขอบคุณครับเนี่ย วันนี้โพสคลิปลิปซิงเฉยๆเดินลบเฉยเลยเอ้าคลิปลิปซิงผิดกฎอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับที่รักแน่ <laughs> สวัสดีครับพี่วิสบู่ส่งไปแล้วเด้อส่งไปแล้วเมื่อวานนะฮะเมื่อวานหรือเมื่อก่อนนี่แหละอ่ะน้องป๊อปมาแล้วแช่แล้วครับพี่นึงบอกนะครับคิดถึงคิดถึงขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีพี่เมย์แพร่มาแล้วนะฮะเปิดกดวาสั้นเอาคลิปหยังส่งมาให้เบิงแนเดอร์ทาง inbox มานะฮะสวัสดีน้องต้นบิ๊กวันจาก Facebook ด้วยนะฮะโอ้ วันนี้ไลฟ์สองระบบเสถียรมากเลยเป็นศูนย์ศูนย์ใจเย็นๆสวัสดีค่ะคนใหม่เห็นปอบอเห็นครับผมวันนี้ไลฟ์สองระบบนะทุกคนสามารถดูดูย้อนหลังได้สวัสดีน้องมุกนะฮะยังไม่ถึงค่ะอ๋ออีกจะถึงวันสองวันนี่แหละนะฮะ ดูซิว่าใช้แอปนี้นะฮะระบบจะเสถียรหรือเปล่าระบบจะเอ่อดีหรือเปล่าสวัสดีครับพี่ปิ่นครับผมระบบจะดีหรือเปล่าเนาะก็ต้องรอติดตามกันไปนะฮะโอเคใครที่มันดูทาง Facebook นะคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยเป็นยังไงเสียงชัดไหมเดี๋ยวเราก็ไปดูย้อนหลังนะฮะเยี่ยมยอดจ้าแล้วคู่แม่จัดไปครับสวัสดีพี่ปิ่นนะฮะเข้าใจให้แล้วขอบคุณครับผมเข้าใจให้แล้วพี่เมย์แพร่บอกสวัสดีครับพี่ลินสวัสดีครับผมมา แชร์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 วันนี้บอกเลยขึ้นเร็วไอ้ไม่เร็วสิ ขึ้นสี่ทุ่มอาจจะลงห้าทุ่มนั่นทุกคนบอกเลยอาจจะลงก่อนห้าทุ่มนะวันนี้อาจจะลงเร็วนิดหนึ่งนะบอกเลยวันนี้อยากให้ทุกคนเต็มที่ในเรื่องของการหาตัวตนเราจะมีวิธีการยังไงตัวตนบน TikTok สร้างตัวเองจากที่แบบเป็นคนใหม่นะสวัสดีครับพี่อีทมาแล้วสวัสดีครับพี่เก๋กรกฎมาแล้ว จากตัวอะไรเลยอยากเก่งอยากปังนะมันสิเฮ็ดจังใดมาเบิงวิธีการนะครับวันนี้นะสวัสดีทุกคนรอบห้องเยี่ยมมากๆเลยนะฮะแชร์ให้แล้วครับพี่เมฆบอกขอบคุณหลายๆครับ และเมื่อเราหาตัวตนเจอสวัสดีครับพี่นันเราจะทำยังไงกับตัวเองสวัสดีครับพี่โอเราจะ present ตัวเองนำเสนอตัวเองยังไงให้คนอื่นเขาเห็นศักยภาพในตัวเราสวัสดีครับพี่สุขมาแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญและตื่นเต้นมากใช่ครับพี่ปาฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำออกมาบอกทุกคนสวัสดีครับพี่ตุ่มมาแล้วสวัสดีครับพี่ปิ่นนะฮะคือถ้าเรามีของดีสวัสดีครับพี่นีมาแล้วสวัสดีพี่ติ๋มมาแล้วฮะอ่าสวัสดีครับผมชื่อเจือนครับผมสวัสดีพี่เจือนครับขี้แพงแมนนะถ้าเรามีของดีแล้วไม่นำมาออกผู้คนมามาบอกคนอื่น นะสวัสดีครับพี่เบสสวัสดีพี่หนึ่ง ไอสิ่งที่เรามีไอสิ่งที่เราเก่งนั่นแหละสวัสดีพี่ออน มันจะตายไปกับตัวเราเราไม่ได้สร้างคุณค่าให้คนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกมาบอกทุกคนกินเขาแล้วครับผมกินแล้วเข้าใจให้แล้วพี่ซุกบอกขอบคุณหลายๆครับอาบีซีมาแล้วนะครับมาจอฟังคู่เห็นงานน้ำเยี่ยมเลยฮะเออวันนี้ลืมแชร์ไม่เป็นไรนะฮะสวัสดีครับพี่ทิพย์ฮะอ่ะฝากทุกคนแชร์หน่อยนะ วันนี้ลืมแชร์เลยไม่ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้เพราะว่าบันทึกหน้าจอไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะทุกคน
นะฮะเพราะว่าเราสามารถ
โอ้ยเสียงสัตว์อีหลีครับพี่น้องนะฮะสวัสดีครับพี่ยาซิ่วครับผมยาครับผมสวัสดีพี่สุขด้วยนะฮะอ่าสวัสดีครับคนใหม่ชื่ออะไรขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคนใหม่ชื่ออะไรคอมเมนต์สแลชชื่อเล่นมาสวัสดีครับพี่วิฮะเยี่ยมค่ะพี่สุขนะฮะสวัสดีครับพี่แอนคู่แอนมาแล้วนะครับเด้อเนี่ยจอบน้ำบ่ สวัสดีครับพี่ชายน้อยมาแล้วครับผมอ่าวันนี้เราจะสอนในเรื่องของการหาตัวตนบอกเลยวันนี้ใครที่จะนอนแต่เวนนอนได้เลยนะเพราะว่าผมจะลงก่อนห้าทุ่มประมาณประมาณสี่ทุ่มห้าสิบก็ลงแล้วนะฮะวันนี้จะจะมีเรื่องราวหลายอย่างที่ต้องไปเคลียร์นะอ่ามักจอบเอ้ยใจเย็นๆนะฮะ <laughs> สวัสดีคนใหม่ครับสวัสดีคนใหม่ครับอ่าสวัสดีคนใหม่น้ำนะครับเด้อขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกน้ำครับผมสวัสดีพี่ฟ้าฮะสวัสดีคนใหม่คอมเมนต์แล้วชื่อเล่นนะเข้าใจให้คู่แล้วพี่ตุ้มบอกขอบคุณหลายๆครับพี่ปาจากจังหวัดตรังเนาะครับเนาะ นะสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้อมสุพรรณมาแล้วครับผมพี่ต้อมมาแล้วสวัสดีคู่ คุณครูต้นมาพี่ต้นมาแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆค่ะอ่านะทักทายทุกคนรอบห้องนะฮะพี่วิบอกนะครับอ่าสวัสดีทาง Facebook ด้วยนะครับน้องซาเฟียนะยินดีค่ะพี่ไส้หน่อยสวัสดีพี่คิงหอมผมอ่ะเหลืออีก หนึ่งนาทีเราจะเข้าสู่นาทีทองคำสวัสดีครับพี่เนยมาแล้วพี่เนยมาแล้วคุยเรื่องอะไรคะวันนี้จะสอนในเรื่องของการหาตัวตนบน TikTok นะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเก่งอะไรสิ่งที่เราจะนำมาบอกผู้คนใน TikTok เนี่ย เราจะสื่อสารยังไงนะฮะฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับเอ้าสวัสดีครับพี่บุตรดีมากแล้วขอบคุณเลย ผมข้อใจแห่แล้วขอบคุณหลายๆครับนอนดึกสุมือก็ยังมีพลังเนาะครูแมนเว้ยนอนดึกสุมือได้ฮะมีพลังแบบปวดพลาดปวดพลาดเลย <laughs> สวัสดีครับพี่นั่นมาแล้วแซ่เพื่อนเพื่อนรอบห้องนะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสุดปังนะข้อใจสี่ห้าหกขอบคุณดีเพื่อนรอบห้องนะฮะอืม พี่เกว่ายอดเยี่ยมนะอ่ะฝากคนใหม่แชร์ด้วยนะวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะเริ่มนาทีทองคำ มาบอกว่าเฮ้ยบางคนยังไม่สายเกินไปเข้าใจให้แล้วแชร์ให้แล้วขอบคุณครับน้องปอบบอกสี่ห้าแปด มันยังไม่สายที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะทุกคนสวัสดีครับครูอย่าบอกเลยว่าอุ้ยคุยดีอย่าเคล็ดนั่น สวัสดีครับพี่โอมันสายเกินไปแล้วอายุหลายแล้วผมว่าอายุไม่จำเป็นอย่าเอาเรื่องอายุมาเป็นอุปสรรคเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอทุกคนสวัสดีครับคนใหม่นะฮะรอจังเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอบคุณพี่วูดดี้ครับขอบคุณหลายๆครับมาปั๊บกับเป๋ปูบเลยขอบคุณหลายๆครับอืม ขออนุญาตเกี่ยวก้อยนะคะคู่ขอบคุณครับได้เดี๋ยวเด้อมันยังบ่ทันถึงนาทีทองคำอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยครับเด้อขอบคุณสำหรับของขวัญจากพี่บูดดี้นำหลายๆเด้อครับเด้อนะครับอืม อีกสามสิบวินะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะฮะพี่ปาจังหวัดตรังนะอ่ะตอนนี้เราก็ทักทายกันฝากแชร์กดใจกดไลค์แบ่งปันเรื่องราวดีๆสวัสดีค่ะครู พี่นกนะฮะสวัสดีครับพี่โอนะแชร์ให้แล้วยังบ่สายถ้าเราตื่นทันเมนเฮ้ยสุดยอดอีหลีนะฮะ <laughs> ยังบ่สายถ้าเราตื่นทันทักทายทุกคนที่อยู่ทาง Facebook นะฮะสวัสดีค่ะพี่แพมมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่แพมอ่ะ นาทีทองคำนาทีทองคำให้เราทุกคนพิมพ์อะไรมาที่เป็นประโยชน์ต่อห้องนี้นะฮะสวัสดีครูยุ้ยมาแล้วให้เราทุกคนพิมพ์ประโยชน์สวัสดีครับพี่นางนะแชร์แล้วสิขอบคุณครับอย่าซิ่วนะนาทีทองคำแมนครับที่เป็นประโยชน์ห้อง แล้วครูยุ้ยว่าอะไรก็ได้แล้วก็พิมพ์รับเอานะโดยเฉพาะคนใหม่แรกมือแรกยังบ่สายนะฮะ <laughs> วันนี้บอกเลยจบก่อนหกทุ่มนะวันนี้จบก่อนหกทุ่มเพราะว่าผมมีคิวในการทำสบู่นะทุกคนอ่าคู่ขากดถามเบอร์ คิดแท็กเอียงเนาะ เบอร์คิดอะไรเนี่ยงง <laughs> พี่มา เฮ้เฮ้ สวัสดีครับพี่นิดครับเข้าใจให้แล้วขอบคุณหลายคำของนี้คู่รอเมียนโอ้ยคำนี้มากหลายนะฮะยินดีจ้าแพ้อ่ะพิมพ์อะไรมาแล้วเราก็กดรับเพื่อนกันเอานะฮะซิมดีแท็กค่ะอ๋อคู่รอค่ะใช่มีประโยชน์ด้วยนะห้องเนี้ย บอกเลยวันนี้แทบจะแบบ ไปออกกำลังกายมาทุกคนวันแรกเริ่มต้นใหม่ <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปสวัสดีครับพี่น้ำหวานถ้าถ่ายคลิปเนี่ยมาไม่ทันสี่ทุ่มครึ่งนู่นแหละ นะฮะห้องนี้มีแต่ความรู้ใช่เพราะว่ากลับมาก็สองทุ่มครึ่งแล้วออกจากกำลังกายเนาะไปประมาณหกหกโมงกว่า ห่อนคักนอแมนครับ ต้องแบ่งเวลาทุกคน อ่าวันนี้ทำเอกสารคู่รอแมนครับทำเอกสารเรื่องของการส่งโรงงานผลิตนั่นแหละเรื่องของสบู่เนาะทำโรงงานเคลียร์เอกสารส่งบทสรุปนะสวัสดีครับครูนวลมาแล้วตอนนี้นาทีทองคำนะฮะ สวัสดีครับพี่อิงรัตสวัสดีครับพี่เนียนลพบุรีห้องนี้สนุกค่ะใช่ อยากทำเครื่องมือให้ทุกคนนะอ่าตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่องการทำสบู่อยู่แล้วก็ต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายด้วยกลับมาแทบไม่มีเวลาทำกับข้าว <laughs> รับสมัครแม่บ้าน สวัสดีครับพี่บอยแพมแซ่แล้วขอบคุณหลายๆครับผมสุดยอดจาก ซี อี โอ ตัวนี้ว้ายแม่นแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่นุดีค่ะ ห่อน <coughs> สมัครน้ำ สวัสดีครับพี่กล้วยมาแล้วนะครับ สมัครน้ำ <laughs> สมัครน้ำ <laughs> ใจเย็นๆมันยังห่อนอยู่ห้องนี้พลังงานเต็มนะครับอ้าวคู่คู่เควินมาแล้วนะครับผมสวัสดีคู่เควินครับผมสุดยอดครับผมสบายดีสบายดีครับ แทบไม่มาแทบไม่มีเวลากินข้าวอ่ะ <laughs> อ่ะเบิดเวลาพิมพ์พร้อมมา <coughs> สวัสดีครับพี่เมียวฮะกินหยังโอ้ยกินเข่ากับอกไก่ฮะ กิน กินข้าวกับอกไก่แล้วก็กินโปรตีนนะฮะกินโปรตีนเยอะๆนะฮะกล้ามจะได้ขึ้นนะฮะ <laughs> ตอนนี้เริ่มใหม่แล้วสวัสดีครับพี่จอมฮะวิทำให้แนวกินแสบแมนบอกว่าสุดยอดอีหลีนะฮะสวัสดีครูเควินควงแขนพร้อมพร้อมนะฮะ พร้อมพิมพ์พร้อมตอนนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเราจะได้เริ่มเข้าสู่เนื้อหานะบอกเลยวันนี้ใครจะดูย้อนหลังไปดูได้นะครับครูสมัครน้ำคือหยังอยู่กทมโดน <laughs> สมัครน้ำนะสำรักน้ำสำรักวาซานเออนะฮะฝากครูเควินไปดูที่เฟซหน่อยครับเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหมบอกเลยวันนี้ไลฟ์สดอีกแอปหนึ่งเสียงชัดมากนะฮะฝากครูเควินนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะอ่ะพร้อมพิมพ์พร้อมมา <coughs> สำลักน้ำขอบคุณแม่ครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ปุ่นอย่ากินแบบขอบคุณตำหงหาจานนะครับเด้อ คู่ใดซื้อสบู่หรือยังคือบ่ให้ลูกศิษย์ซอยคิดซื้อให้อ๋อแล้วครับผมได้ซื้อน้องได้รับของยังอ๋อยังครับพี่นางน่าจะถึงพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับถอเบียดบอกขอบคุณดอกกุหลาบครับ สวัสดีน้องต้ามาแล้วนะฮะสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมพร้อมพร้อมจัดไปนะฮะวันนี้ถ้ากำลังจะเริ่มข้อหนึ่งบอกเลยลงก่อนห้าทุ่มเพราะลงเสร็จผมจะต้องไปทำสบู่ต่อเพราะของมาแล้วตอนนี้ส่งโรงงานไปด้วยในส่วนของผมก็ทำ handmade ไปด้วยนะทุกคนสวัสดีคนใหม่ครับโอเคได้ครับผมขอตัวเดี๋ยวครับ ตอนนี้ออเดอร์นี่แบบทำไม่ทันเยอะมาก นะฮะในเรื่องของสบู่สวัสดีคนใหม่ครับคอมเมนต์ใส่แล้วชื่อเล่นมาเด้อ วันนี้จะสอนในเรื่องของสามสูตรเด็ดวิธีการหาตัวตนบน TikTok มันต้องหาจังไดสวัสดีครับพี่พักครับผมเสียงชัดครับขอบคุณหลายๆครับ มันจะต้องหาจังไดครับสวัสดีครับพี่ตุ่มมาแล้วครับ วันนี้ดีมากสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะ และเห็นคอมเมนต์ทุกคนที่พิมพ์เข้ามานะโอเคขึ้นสไลด์แรกเลยนะฮะ เอฟเฟกต์ วันนี้สไลด์ไม่เยอะทุกคนสไลด์ไม่เยอะ ให้ห่วงได้ <laughs> ข้อแรกขี้แพงสวัสดีคนใหม่ครับผมสวัสดีพี่เย้าครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ เอาสองตัวนี้ <laughs> โอ้ยนอคุยดี หลง <laughs> สวัสดีจ้าคนใหม่ครับผมคอมเมนต์สแลชชื่อเล่นมานะฮะ รอจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับคนใหม่เนี่ยพี่หนุ่ยหรือเปล่าเฮ็ดจังไดจ้าลูกคู่จัดไปคุณมาดา จัดไปครับแม่ปุ๋ยสวัสดีครับพี่พรนะฮะ หนึ่งไม่เห็นกันอยู่สีฟ้าพุ่นเออไปเห็นกันอยู่สีฟ้าพุ่น ไม่ต้องหา แต่สร้างขึ้นมาเลย ข้อหนึ่งคุณไม่ต้องหาครับ เอฟ แบนได้ครับผม เอฟ แบนพร้อมโอนเงินของก็พร้อมส่งส่งพร้อมลายเซ็น <laughs> สวัสดีครับพี่ตะวันฮะอ่ะคุณไม่ต้องหาฮะ คุณสร้างมันขึ้นมาเลย สวัสดีครับพี่เจมาแล้วครับผม แคปจอ อ่าแคปจออ่าแคปจอแคปจอฮะแคปจอ อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เออ นี่ไงน้องต้าข้อหนึ่งไม่ทันได้ไงเนี่ย นะฮะเข้ามาวันแรกก็รู้ว่าเราต้องการให้กำลังใจเพื่อนใช่ คุณไม่ต้องหา ผมบอกเลยอาจจะไม่มีใครมาบอกทุกคนก็ได้ แต่สร้างขึ้นมาเลยฮะ การหา หาแล้วยังไงเหรอหาเจอแล้ว แล้วแล้วไงต่อ หาเจอแล้วว่าชอบเล่นตลกแล้วทำยังไงต่อ วันนี้บอกเลยถ้าผมไม่สร้างสิ่งที่ผมกำลังยืนพูดอยู่ตรงเนี้ย ไม่ทางมีวันนี้ได้ไม่มีทางมาไกลขนาดนี้ได้เออ เรียบร้อยครับจัดไป ถ้าเรามัวแต่หาตัวเองหาตัวเองแต่เราไม่สร้างครับทุกคน เราจะไม่มีทางเก่งขึ้นและดีขึ้นการสร้างคืออะไรการสร้างก็คือการลงมือทำคลิปเลย ลงมือทำเลย อ่า เราต้องถามตัวเราก่อนว่าเราชอบทำอะไรสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ สร้างเลยครับถูกต้องฮะสร้างขึ้นมาเลยบอกเลย มา ถูกมีผิดนะทุกคนอย่าลืมว่าการสร้างตัวตนมันไม่มีถูกมีผิด ทุกอย่างคือประสบการณ์ ทุกอย่างคือ เจี๊ยบไม่ค่อยได้มาเลยไม่เป็นไรครับพี่เจี๊ยบทุกอย่างคือสิ่งที่มันจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้ามันไม่มีถูกไม่มีผิดไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยพี่อย่าทำอันนี้พี่อย่าทำอันนี้ใครตัดสินไม่มีนะ แต่ตัวเราทุกครั้งสวัสดีครับพี่เมย์นี่แต่ตัวเราทุกครั้งที่สร้างขึ้นขึ้นมา เราจะเก่งขึ้นจากการสร้างฮะ ไม่มีใครจากการเก่งขึ้นแบบ หาหาเจ้าของพอแล้วแต่ไม่สร้างอะไรเลยมันก็ไม่โตทุกคนข้อนี้คีย์แพง สร้างโดยการลงมือทำ take action อะไรบางอย่างสวัสดีครับคนใหม่อ่าถูกต้องฮะสวัสดีครับครูสวัสดีพี่โจนนั่นก่อนด้วยจ้าโอเคครับพี่มะลินะฮะ เพราะฉะนั้นครับอย่าเก่งอะไรจงสร้างมันขึ้นมาสวัสดีค่ะคนใหม่เข้าใจให้แล้วขอบคุณครับ สร้างมันขึ้นมาเลยสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สมมติ ครูเควินอยากเป็นอะไร อยากเป็น TikTok ก็สร้างขึ้นมาด้วยการทำคลิป ด้วยการทำคอนเทนต์ด้วยการไลฟ์สดนี่เขาเรียกว่าการสร้างฮะทุกคน สวัสดีครับพี่โอหาใจสวัสดีครับคนใหม่แสดงตัวตนที่เราอยากเป็นถูกต้องฮะ สวัสดีทุกคนฮะพี่เมย์นี่บอกเข้าใจให้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆฮะ สร้างมันขึ้นมาแต่ถ้าน้องต้าอยากเป็นนักเต้นอยากเป็นน้องลิต้าไม่ใช่ลิซ่านะ <laughs> แม่นบอกน้องต้าแต่ถ้าน้องต้าอยากเป็นน้องลิต้าเป็นคนที่แบบ อยากเป็นคนที่เต้นเก่งอ่ะเป็นคนที่เต้นเก่งอยากเป็นคนที่แบบเป็นไอดอลให้คนแต่ถ้าน้องต้าไม่สร้างขึ้นมาทำคลิปทำคอนเทนต์ขึ้นมาน้องต้าก็ไม่มีวันที่จะเจอตัวเอง ผมบอกเลยนะใครที่อยากรู้ว่าตัวเองชอบอะไรอยากเก่งแบบไหนถ้ามัวแต่หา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 เจอแล้วไม่ทำอะไรกับมันอ่ะ มันก็ไม่โต อย่าลืมว่าใน TikTok เนี่ย เขาต้องการให้เราเป็นผู้สร้างทุกคน get ปะใคร get พิมพ์ get มา คนใน TikTok แพลตฟอร์ม TikTok เขาอยากให้เราสวัสดีครับพี่โซฟาปั้นหุ่นสวยนะฮะเข้าใจเรื่อยๆครับพี่ตะบันบอกสวัสดีพี่นางด้วยนะฮะใช่น้องมีตาค่ะชอบเตียนสวัสดีครับพี่นาเอ๋ด้วยนะฮะ ใคร get พิมพ์ get มา ว่าถ้าเราแบบเจอตัวเองแล้วอ่ะหาเจอแล้วว่าเฮ้ยเราชอบแบบนี้นะ ใช่ครับครูเควินสุดยอดว่าครูอีดี้ชอบเป็นแบบครู TikTok นะ มัวแต่หา มัวแต่ดูคนอื่นฮะ ไม่สร้างขึ้นมา สวัสดีครับพี่แม่นีฮะ มันจะเจอตัวเองได้ยังไงสวัสดีพี่น้อยเต็มห้องใช่ครับมันสิพอเจ้าของในจังไดแมนบ่ครับอย่างเช่นบีโซผ้าเนี่ย สายออกกำลังกาย เออเหมือนลิซ่าจัดไปและทุกคนด้วยนะ บอกกับถึงทุกๆคนที่กำลังแอบดูหรือแอบฟัง ฟังไปด้วยขับรถไปด้วยฟังไปด้วยกินข้าวไปด้วยหรือไม่ได้เข้ามาในห้องกำลังเปิดมือถือฟังข้อมูลผม คุณก็ต้องเป็นผู้สร้างเหมือนกันนะฮะทุกคนเป็นผู้สร้างหมด นะฮะสวัสดีมีมีโบใหญ่เชียวครับใช่ครับผมทุกคนเป็นผู้สร้างหมดอย่าลืมนะว่า ในยุคนี้ถ้าเราไม่สร้างเราไม่มีทางโต ขี้แพงถ้าเราไม่สร้างทุกคนเฮ้าบ่มีทางโตหรอกครับใน TikTok ดีครับสวัสดีครับแม่นีขอบคุณหลายๆครับแม่นพอตัวเองแล้วเห็นบ่ และครูอิดดี้นะทุกคนไม่ได้มาเจอตัวเองแบบ ยังไงล่ะแบบจะหาหาหาอย่างเดียวแต่ไม่ได้สร้าง ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติได้หมดครับพี่ตุ่มสวัสดีทุกคนนะฮะสุดยอดครับแมน นะฮะเพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณต้องสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณถึงจะเจอตัวเองในแบบเวอร์ชัน the best version of yourself ใช่ครับทำแล้วมีความสุข สุดยอดมากครับครูแมนยอดเยี่ยมจัดไปขี้แพงบ่สางบ่โตแมนครับนาเอนะครับสวัสดีค่ะครูใครเนี่ยพี่ขวัญสี่เก้าสองหรือเปล่าสวัสดีครับพี่โรจน์กำซึนกำซึนหับใหญ่ แล้วทุกคนต้องสร้างทุกคนต้องทำคลิปฮะนี่คือวิชาเรียนวิชาในโลกยุคใหม่ผมบอกเลย สวัสดีน้องอิงนะฮะ ทาง Facebook นี่คือวิชาคุณจบอะไรมาไม่จำเป็น เอฟ ซี ข้ามกลางแกงเสือใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ